หลังจากเราคั่วแล้วครับ น้ำมันจักหน่อยครับ เพื่อความเหนียวนุ่ม ปั๊บ นี่ครับ น้ำมันพืชเฮาครับ คั่วไปครับ ครับ คั่วไปเลยครับ คั่วไป คั่วเพื่อความนุ่มครับ ของเนื้อไก่ครับ นี่ไก่บ้านครับ ครับ น้ำมันหยอดลงไปแล้ว คั่วให้ได้ ให้สุกครับ คั่วให้สุกเลย คั่วให้สุกครับ ครับผม เดี๋ยวเบิ่งวิธีการต่อไปครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็เทลงกะละมังครับ พักให้เย็นก่อนครับผม ครับ เทลงเลย โอ้ ครับ ครับ ในเนื้อไก่ครับ ชมเนื้อไก่ครับ ที่สุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาพักให้มันเย็นก่อน เย็นแล้วเราไปปรุงครับผม บาดนี้ปรุงครับ หลังจากเย็นแล้ว เอานาวกัน นาวลงไปครับ ใส่ตามปริมาณนะครับ นี่มะนาวไง หลายๆ สูงเนี่ยครับ ใส่ปึ๊บ ใส่ปึ๊บ ครับ ผ่าลงครับ คนกันครับ คนเลย ทีกัน คน นี่มันสูตรคั่วครับ คนเรียบร้อย ชิมเบิ่งว่าเปรี้ยวบ่ ว่าได้แล้วครับ ต่อไป พริกป่นลงไปครับ บ่ต้องย้านเผ็ด ป่นลงไป ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว คั่วไม่หอมครับนี่ ใส่ลงไปเลย ตามด้วย ขาดบ่ได้ครับ อายิโนะโมะโตะ ใส่ไป แล้วเราไปคนกันหน่อย นี่เฮ็ดกินได้ครับ สูตรคั่วครับ เนี่ย สีสันแล้วบัดนี้ สีสันแล้ว โอ้ หอมข้าวคั่วครับ ชิมกัน จัดการ หอมครับ ล้างแล้วครับเนี่ยครับ
จะนอน จะนอน
เรียบร้อย หางไว้กินมัน ครับ หอมเรียบร้อย หั่นได้เลย ครับผม
เออ
ครับ พีหอมนะครับ
หอมไหม
หอมข้าวคั่วนะครับ
จะหลับแล้ว
ใส่เข้าไป
เครื่องหลับแล้ว
ตอนนี้เลย นี่ของแท้เลย ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ ไปเลย เรียบร้อย ครับ คนครับ นี่สีสันครับนี่ครับ สูตรคั่วครับ ขาดบ่ได้ครับ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดใส่ตามหลังครับ จะได้หอม ซอยใหม่ๆ ครับ ซอยหยิกเลยครับ โอ้ รุน เรียบร้อยครับ คนครับ บัดนี้ หวาย กวนครับ สูตรคั่วครับ ลาบไก่บ้านครับผม ครับ คลิปนี้จบภารกิจครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม กับลาบไก่ครับ สูตรคั่วครับ จัง